เรื่องวัคซีนเนี่ยนะครับ ก็มีผู้ที่ ยังเข้าใจผิด เช่นบอกว่าวัคซีนเนี่ยมุสลิมรับวัคซีนไม่ได้เพราะว่าไม่มีการตรวจรับรองฮาลาล เรื่องนี้ก็ขอทำความเข้าใจว่า เรื่องยาและเวชภัณฑ์ทุกชนิดในโลกนี้ ไม่มีการตรวจรับรองฮาลาลนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าหลักศาสนาเนี่ย ให้ยึดเอาเทคนิชเชียนคือผู้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเป็นผู้วินิจฉัย ถ้าผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางวินิจฉัยว่าต้องใช้ยาตัวนี้ในการป้องกันในการรักษาแล้วจะปลอดภัยจะเป็นการรักษาชีวิตก็อนุญาตนะครับนี่คือคือหลักของศาสนาเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้เองเนี่ยที่บอกว่าวัคซีนไม่ได้มีการตรวจรับรองฮาลาล ผมก็ขออนุญาตเรียนว่าทุกผลิตภัณฑ์ยาและเวชภัณฑ์เนี่ยไม่มีประเทศไหนตรวจรับรองฮาลาลมาก่อนนะครับทั้งอดีตและปัจจุบัน เรื่องที่สองก็คือว่าในหลักศาสนาเนี่ยถือว่าการป้องกันเนี่ยก็คือการรักษาเยียวยา ตอนนี้การรักษาชีวิตเนี่ยมันเป็นหน้าที่ ในยามนี้เป็นยามวิกฤตอย่างตัวเลขวันนี้เนี่ยผู้ติดเชื้อขึ้นมาถึง หกพัน หกพันเจ็ดสิบแปด คน ผู้เสียชีวิตมากถึงหกสิบเอ็ดคน อันนี้ถือว่ามันเป็นภาวะวิกฤตแล้วและดูตัวเลขถ้าเปรียบเทียบต่อจำนวนประชากรหนึ่งล้านคนเนี่ยในโลกนี้ ในขณะนี้ประเทศไทยนี้นะครับอยู่ในลำดับต้นๆแซงสหรัฐแซงอินเดียมาแล้วถ้าคิดจำนวนว่าผู้ติดเชื้อ ต่อต่อล้านคนเนี่ยนะครับในสัดส่วนนั้นเนี่ยเราสูงสูงกว่าทุกประเทศในเอเชีย นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันนะครับตอนนี้ในขณะเดียวกันเรื่องดอรูเราะห์ในหลักศาสนาเนี่ย คำว่าดอรูเราะห์ก็คือยามวิกฤต เมื่อเกิดภาวะวิกฤตขึ้นมาเนี่ยหลักชะรีอะห์ หลักศาสนบัญญัติเนี่ยก็ได้รับการอนุโลมได้รับการผ่อนผันอันนี้เป็นเรื่องที่คงขออนุญาตได้ได้ได้เรียนเพิ่มเติมจาก คุณซันมานคุณอธิวัฒน์อิทวัฒน์พิทักษ์คุมพล นะครับว่าขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยได้ได้วางใจ ในในสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเขาได้ได้คิดค้นเพื่อป้องกันรักษา นะครับเพราะว่าเรื่องโควิดมันก็เป็นโรคใหม่ของโลก แพทย์ที่เรียนแพทย์มาในขณะนั้นก็ยังไม่มีโควิด นะเพราะฉะนั้นวัคซีนที่ผลิตนี้ก็เป็นนวัตกรรม เป็นอินโนเวชันที่เขาพยายามระดมสมองช่วยกันคิดว่าทำอย่างไรจะจะป้องกันรักษาชีวิตมนุษย์ให้ได้มากที่สุด ก็อินชาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าได้ประทานความสำเร็จให้กับผู้ที่คิดค้นในการจะรักษาเยียวยาป้องกันผู้ที่ อยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้เขาได้รับ ความสำเร็จได้รอดพ้นจากขีดอันตราย แล้วก็ขอฝากพี่น้อง ประชาชนทุกท่านว่าขอได้โปรดได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เรื่องการเว้นระยะห่าง เรื่องการใช้แมส เรื่องการใช้เจลในการทำความสะอาด ทั้งหมดเหล่านี้เพื่อเพื่ออนาคตของตัวท่านเอง เพื่อความปลอดภัยของคนที่ท่านรัก แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของสังคม นะครับขอให้ สื่อได้ช่วยกันทำความเข้าใจกับพี่น้องของพวกเราด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับ